NETA V-II ราคา 429,000 บาท ยังแถม wall box ด้วยนะคะ พร้อมติดตั้งกันไปเลยค่ะ อย่างที่แจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะคะ ตอนนี้ NETA V-II นะคะ มีตัว Lite ที่ราคา 429,000 นะคะ แล้วก็ตัว Smart ที่ราคา 459,000 ค่ะ พร้อมติดตั้ง wall box ให้ฟรีด้วยค่ะ มาพร้อมแคมเปญที่ปิ่นจัดให้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ 10%เท่านั้นค่ะ ราคาแค่นี้นะคะ แต่ให้ออปชั่นเต็มมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ รุ่น Smart นะคะ มาพร้อมตัว Adaptive Control เลยค่ะ ค่ะ รุ่น Smart ของเรานะคะ มีระบบ ADAS นะคะ อาทิเช่นตัวเบรกก่อนชนนะคะ ออกนอกเลน ดึงเข้าเลน ให้อัตโนมัติเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ NETA V-II นะคะ ติดต่อปิ่นที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปักเลยด้านล่างนี้เลยค่ะ